ดีนะครับคือคือกฎหมายแรงงานจริงๆแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องประเด็นของเอ่อเนี้ยมันน่าจะมีอยู่ในกฎของบริษัทเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออะไรอ่ะพ่อแม่หรือว่าคนใกล้ชิดอย่างเช่นสามีภรรยาหรือลูกที่เจ็บป่วยหนักหรือว่าถึงขั้นอะไรพวกนี้ตามปกติแล้วตามกฎหมายมันจะมีให้อยู่แล้วพี่ตะนะครับแล้วก็แต่ว่าอันนี้มันอ่ะเขาก็อาจจะอ้างกันได้ว่าเออมันฉุกละหุกหาคนไม่ทันแต่ว่าเอ่อ คือคือไงก็ตามตามตามมนุษยธรรมเอยหรือว่าตามกฎหมายเอยเนี่ยมีสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันมันไม่น่าจะเป็นประเด็นนะพี่ตาอันนี้ที่ผมมองนะ นะครับ
เออจริงๆ ประเด็น key key point มันอยู่แค่อยู่แค่สองสองเรื่องฮะ เรื่องแรกก็คือ เอ่อน้องคนเนี้ยเขาได้แจ้งว่าแม่เขาเนี่ยเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วแล้วก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานช่วงนี้อาจจะลาบ่อย นะครับเอ่อหัวหน้างานก็รับทราบนะครับ แล้วก็น้องคนนี้ก็มีการลาเป็นระยะระยะ นะครับแต่อาจจะลาลาลาบ่อยด้วยแหละครับส่วนหนึ่งอันที่สองก็คือ เอ่อหลังๆมาหัวหัวหน้างานคนเนี้ย ก็บอกว่าถ้าจะลาก็ให้ไปหาคนมาทำงานแทนจริงๆอันนี้มันผิดนะครับพูดถึงประเด็นเนี้ยคือประเด็นที่ผิด หน้าที่ในการหาคนมาทำงานแทนไม่ใช่หน้าที่ของคนที่ไปลา หน้าที่ของหัวหน้างานจะต้องจัดการสมมุติหน้าที่คนนี้น้องเป็นคนปูเตียงอยู่นะครับก็ต้องหาคนมาปูเตียงแทนเป็นต้น อีกอันหนึ่งก็คือประโยคหนึ่งที่เป็นประโยคเอ่อทำให้โรงแรมนี้ถูกกระทบไปทั่วโลกเลยนะครับต้องบอกว่าทั่วโลกเลย เอ่อก็คือถ้า อ่าดังนั้นก็ลาออกไปดิสิออกออกไปสิทำนองเนี้ยนะครับ ก็เท่ากับว่าประโยคเนี้ยเป็นประโยคที่ถูกแคปไว้หน้าจอแล้วก็ส่งออกไปทำให้ คนทั้งไม่ว่าเป็นคนไทยคนต่างประเทศนะครับอย่างเขาบอกเมื่อวานนี้ โรงแรมเครือเนี่ยที่สเปนก็มีปัญหานะมีการไปลดดาวกันนะครับมีคน <chuckles> มีคน จากเดิมสี่ดาวห้าดาวนะครับชอบไม่ชอบนะครับเวลาเขาเขา เวลาเขาเวลาพวกเรา search ใน Agoda เนี่ยคุณคุณปุ๊เราก็จะเห็นว่าโรงแรมไหนที่มันมี คอมเมนต์เยอะๆนะครับมีมีเรตติงดีๆนะครับก็จะได้รับการเลือกก่อนปรากฏว่าโรงแรมนี้ถูกลดลดลดเกรดลงไปเยอะก็ทำให้กระทบทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ล่าสุดทางผู้บริหารเองก็ออกมาขอโทษเป็นทางการ นะครับแล้วก็ แล้วก็เห็นบอกว่าพักงานหัวหน้างานคนนี้ไปแล้วนะครับครับผม
ผมเองไปดูใน Agoda กับ Traveloka ก็ลดจริงๆนะพี่มีคนเข้าไปถล่มเต็มเลยคงเข้าใจว่าไปกดหนึ่งดาวอ่ะพอพอ average มันก็เลยกลายเป็นว่าสามจุดกว่าๆดาวไปแล้วอะฮะโดนโดนถล่มทั้งโลกเลยเหมือนกันครับพี่ใหญ่
อืม อืม